การเปิดใช้งาน DNA ของ Andromedans รวมอยู่ในข้อความนี้ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน พวกเราคือสภา Andromedans แห่งแสงและเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ คุณได้เปิดใจรับพลังงานจากกาแล็กซี่มากขึ้นที่เข้ามาเพื่อให้บริการคุณและสนับสนุนคุณในการเดินทางสู่สวรรค์ผู้ที่ตื่นรู้และตระหนักรู้เปิดรับพลังงานที่ถือว่ามาจากนอกโลกมากขึ้นและเมื่อคุณเปิดใจรับเราและพลังงานของเราคุณจะได้รับตัวตนที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพื่อนำทางผ่านประสบการณ์ชีวิตของคุณ คุณควรผสานรวมแง่มุมต่างๆของตัวเองในเวลานี้เพื่อที่ คุณจะได้รู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ในฐานะสิ่งมีชีวิตสากลและในท้ายที่สุดในฐานะสิ่งมีชีวิตต้นกำเนิดพลังงานคุณกำลังก้าวไปทีละน้อยเพื่อรู้จักตัวเองในฐานะแหล่งกำเนิดหลายคนตื่นเต้นเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวและเคยจุติมาแล้วในส่วนอื่นๆของกาแล็กซี่บนโลกอื่นๆตอนนี้คุณอาจตื่นเต้นกับความจริงนั้นมากกว่าที่ตื่นเต้นกับความจริงที่ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งกำเนิดและนั่นก็โอเคอะไรก็ได้ที่เหมาะกับคุณ คุณกำลังก้าวไปข้างหน้าคุณกำลังเข้าใกล้และเข้าใกล้ ความเข้าใจอย่างถ่องแท้มากขึ้นเรื่อยๆโดยการก้าวกระโดดครั้งต่อไปเพื่อรู้จักตัวเองในกาแล็กซี่บางคนยอมรับว่าตัวเองเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวในกลุ่มดาวลูกไก่ได้ง่ายกว่าที่จะยอมรับว่าพวกเขาเป็นทั้งจักรวาลที่แสดงออกในร่างกายบนโลกและแน่นอนว่าคุณอยากเดินทางที่มีขั้นตอนมากมายเพื่อที่คุณจะได้สัมผัสทุกขั้นตอนตลอดเส้นทางและคุณต้องการสัมผัสตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันเหล่านี้เพราะมันน่าสนใจและสนุกกว่าการกระโดดเข้าสู่ความจริงที่ว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง การเดินทางสู่การตื่นรู้ครั้งนี้จะทำให้คุณได้ดำดิ่งลงไปในหลุมกระต่ายที่น่าสนใจมากมายและหากคุณสำรวจหลุมกระต่ายเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องคุณจะสนุกไปกับทุกขั้นตอนจำไว้ว่าอย่าจำกัดตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเพียงชาวดาวเพลเดียนชาวอาร์คทูเรียนหรือชาว Andromedans เท่านั้นแต่จงรู้ไว้ว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่จุติมาในสถานที่ต่างๆมากมายตลอดเวลาและหลายมิติและคุณจะค้นพบชีวิตเหล่านั้นและรายละเอียดต่างๆมากขึ้นเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าในเส้นทางแห่งวิวัฒนาการ ของการตรัสรู้เมื่อคุณกลายเป็นตัวตนที่สูงกว่าคุณจะกลายเป็นตัวตนที่มีมิติหลายมิติและคุณจะรู้จัก ตัวเองในฐานะจิตสำนึกส่วนรวมมากกว่าในฐานะปัจเจกบุคคล และนั่นทำให้คุณเข้าใกล้การรู้จักตัวเองในฐานะแหล่งกำเนิดด้วยเช่นกันเราชอบเมื่อคุณได้รับพลังงานจากเราและคุณผสานรวมสิ่งที่เป็นแอนโดรเมดามากขึ้นเพราะเราสนุกกับการเฝ้าดูคุณเติบโตไม่ใช่เพราะเราผูกพันกับคุณโดยระบุว่าคุณคือชาวแอนโดรเมดานอเราทราบว่าคุณจะค้นพบทุกแง่มุมของคุณในเวลาอันสั้นและเราทราบว่าการเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้กับคุณทำให้เราพอใจอย่างยิ่งและบรรลุจุดประสงค์ในการดำรงอยู่ของเรา และเรารอคอยที่จะเห็นคุณค้นพบ DNA ของ Andromedans เพิ่มเติมเช่นกันเราจะช่วยให้คุณทำเช่นนั้นได้ในทุกๆการถ่ายทอดรวมถึงในช่วงเวลาที่คุณอยู่กับเราในระนาบจักรวาลนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับมนุษย์บนโลกนั่นแน่นอน เราคือสภาแสง Andromedans และเรามีความสุขที่ได้ให้บริการคุณในลักษณะนี้